สวัสดีค่ะพบกับน้ำมัน channel ค่ะน้ำมัน channel วันนี้น้ำมัน channel อยู่ที่เขาสก
จังหวัด
สุราษฎร์
อ้าวคำขวัญสุราษฎร์ว่าไง เมือง
เมืองร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเมืองร้อยเกาะเอ้ย
เมืองร้อยกา
เอาไหมเมืองร้อยเกาะอะไร
เมืองร้อยกา
เงาะ
อร่อย หอยใหญ่
หอยใหญ่
ไข่แดง
ไข่แดง
แหล่งธรรมะ
ไม่มีบอกดิ
ไม่มีค่ะ
อันนี้มาอยู่ที่ไหนแล้วคะเขาสกใช่ไหม
เขาสก
สวยไหม
สวยมีสระว่ายน้ำด้วยไปหาไปดูได้ไหม
มีสระ ไหนฮะ หาว่ายน้ำแล้วตรงนู้นเป็นวิวอะไรที่หลังน้ำมนต์
หมอก
วิวหมอก หมอกหรือควันไฟ
หมอก
หมอก อ๋อมาเจอพี่อะไรเนี่ย
ใหญ่อะ
อ้าวเขาบอกว่าจะเต้นท่าปูหนีบอีปิให้ดูอ้าวพร้อมอ้าว เต้นบนเขานี่แหละเดี๋ยวเรายืนตรงไหนเนี่ยยืนตรงไหนเนี่ย
นี่แหละ
แข่งกับไอ้อะไรนะ ลิซ่า
ปูหนีบปีไหนเอ้า ร้องด้วยดังๆ
อีอีปีอีปีจ้าจ้า อีเกียตาแม่อีจีอีจี
อ้าวเมื่อวานไปไหนมาข้างคะ
ไปวัดไอไข่กับน้ำตก
น้ำตกอะไรอ่ะเรียกน้ำตกอะไร นะคีรีวงศ์
คีรีวงศ์
อากาศดีที่สุดในโลก
ใช่
1 2 3 โอเค ตอนนี้น้ำมนต์อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ที่น้ำตกคีรีวงศ์
ไม่เป็นไรให้อาหารไป ให้เยอะๆดิมันจะไปหมดแล้วว่ะ ให้เยอะๆเลย นั่งจะเปียก นี่โมมองกล้อง
น้องเร็วลง น้องอะลง
อยู่ตรงไหนที่จอดรถ หมอกเต็มเลยนี่เราอยู่ภาคไหนเนี่ย
เหนือ
เหนือเหรอ อยู่ภาคใต้แต่ก็มีหมอก โอ้ยทำไม นี่อยู่ที่ไหนจ๊ะ
อยู่ที่เขา
เขาสก
ศก
จังหวัดสุราษฎร์
สุราษฎร์
เรืองร้อย
เอ็ด
เงาะ
อร่อย
หอย
ใหญ่
ไข่
แดง
แรง
ธรรมะ
เฮ้ย
ทะเล
ไม่ใช่ อันนี้คำขวัญเพชรบุรีแล้ว อ่ะคราวนี้เรามาอยู่ตอนนี้เป็นไงเราเห็นอะไรบ้างโน่น
มอกเอ้ยมองไม่เห็นภูเขาเลยค่ะ
หมอก ใช่เรามีภูเขาอยู่ตรงนี้ครับตอนนี้ภูเขาด้านหลังนี้ เป็นหมอกหมดเลยขออนุญาตเปลี่ยน
อันนี้ไงหมอกอยู่ตรงนี้มันลงมาตรงนี้
มาพี่โมยืนนะเอาพี่โมไปยืน โอ้โห หมอกฮะ นี่ เพื่อนๆขึ้นเหนือกันหมดครับเราลงใต้ครับเราก็จะพบกับหมอกครับ เดี๋ยวเราจะพาไปที่อาหารนะครับอีกทีหนึ่งเดี๋ยวหมอกเยอะมากนะครับ ทำไม 1 2 3 หมดมือ